ช้างศึกประกาศขุนพล 23 รายชื่อสุดท้ายชุดป้องกันแชมป์ AFF พร้อมทุบทีมในอาเซียนเป็นปุ๋ย ใกล้เข้ามาแล้วครับ กับศึกฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนที่กำลังจะมาถึงในปลายปีนี้ มาเป็นเวลาที่เหมาะเจาะจริงๆเลยนะฮะ หลังจากที่ฟุตบอลโลกก็ใกล้จะจบลงในวันที่ 18 ธันวาคมนี้แล้ว ดังนั้นแฟนๆบอลชาวไทยก็คงต้องตั้งตารอชมฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนกันต่อให้ตาแฉะไปเลยครับ หลังจากที่ตารางการแข่งขันก็ได้คลอดโปรแกรมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็จะเริ่มประเดิมสนามนัดแรกในวันที่ 20 ธันวาคมนี้เลย ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยของเราก็ได้มีคิวอุ่นเครื่องไป 2 นัด ก่อนที่จะไปเตะ AFF โดยการชนะเมียนมาไป 6-0 แบบสุดโหด แล้วก็มาแพ้ไต้หวันในนัดที่ 2 ไป 0-1 แบบทำเอาแฟร์บอลง้างแป้นพิมพ์ซื้อตั๋วไปลงที่ทัวร์มาโน่กันแทบไม่ทันเลยครับ หลังจากที่จัดตัวเอาผู้เล่นสำรองแทบยกชุด แถมในระหว่างเกมที่ทีมชาติไทยต้องการทำประตูเพื่อฟีฟ่าแรงกิ้ง เจ้าตัวก็ยังจะดันทุลังใช้กลุ่มผู้เล่นสำรองอยู่เหมือนเดิม จนจบเกมแพ้ไต้หวันไป 1-0 ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของมาโน่เลยแหละครับ กับการลองทีมในครั้งนี้ และในล่าสุด หลังจากที่ได้ลองทีมไป 2 แมตช์มาในวันที่ 17 ธันวาคม ทางเพจช้างศึกก็ได้ออกมาประกาศขุนพลทีมชาติไทย 23 คนสุดท้าย ชุดลุยป้องกันแชมป์ AFF Mitsubishi Electric ครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และในรายชื่อดังกล่าวจะมีใครบ้างนั้น เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ ผู้รักษาประตูมี 3 คนครับ ประกอบด้วยกิตติพงษ์ภูแถวเชือกจาก BG ปทุมยูไนเต็ด กำพลปฐมอันหกุลจากราชบุรี FC สลานนท์อนุอินจากรีโอเชียงราย และมาในที่กองหลังก็มีธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศศลักษณ์ไหประโคนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พรรษาเหมวิบูลย์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด กฤษดากาแมนจากชลบุรี FC เฉลิมศักดิ์อัคคีจากโปลิสเทโร และสุพนันท์บุรีรัตน์จากการท่าเรือ FC จักรพันธ์ไพศวรรณจาก BG ปทุมยูไนเต็ด และฉัตรมงคลเลืองธนโรจน์จากชลบุรี FC ขยับมาที่กองกลางมีสุมัญญาปุริสายจากชลบุรี FC บดินทร์ผาลาจากการท่าเรือ FC เจริญศักดิ์วงกรจากเมืองทองยูไนเต็ด สารัตอยู่เย็นจาก BG ปทุมยูไนเต็ด พิรดมชำรัศมีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ชนรงค์พรหมศรีแก้วจากชลบุรี FC วิรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองยูไนเต็ด เอกนิษฐ์ปัญญาจากเมืองทองยูไนเต็ด และสารวัตรเดชมิตรจากทรูแบงคอกยูไนเต็ด ขยับมาที่กองหน้าตัวสุดท้ายมี 3 คนนะครับธีรศิลป์แดงดาจาก BG ปทุมยูไนเต็ด อดิศักดิ์ไกรสอนจากเมืองทองยูไนเต็ด และปรเมศอาจวิไลจากเมืองทองยูไนเต็ดเลยครับ ซึ่งถ้าเรามาไล่เรียงกันดูแล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามีหนึ่งนักเตะที่มาโน่เลือกที่จะตัดชื่อออกไปหนึ่งรายนะครับ นั่นก็คือธีรศักดิ์เผยพิมายแข้งดาวรุ่งวัย 20 ปีจากการท่าเรือ FC ที่ยังไม่มีรายชื่อ 23 ตัวจริงของผู้เล่นชุดนี้เลยครับ ซึ่งถ้าเราเอาตามที่เราคาดการณ์จากตรงนี้ว่า 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงและตัวหลักจะเป็นใครนั้น หลายๆ คนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่ากลุ่มผู้เล่น 11 ตัวจริงก็คงจะหนีไม่พ้นชุดที่เจอกับทีมชาติเมียนมาที่ทีมชาติไทยของเราเพิ่งจะถล่มมาไม่นานนี้เองเลยครับ และมาดูโปรแกรมการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มของสายเรากันสักหน่อยครับ นัดแรกในวันที่ 20 ธันวาคม ทีมชาติไทยจะประเดิมสนามด้วยการออกไปเยือนบรูไนเป็นทีมแรกเลยนะครับ เตะในเวลา 19:30 น.และในวันที่ 26 ธันวาคม จะกลับมาเตะที่บ้านเราเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในเวลา 19:30 น.จากนั้นจะออกไปเยือนอีกรอบในวันที่ 29 ธันวาคม โดยการเจอกับอินโดนีเซีย คู่นี้จะเตะไวหน่อยนะครับ เตะ 16:30 น.และก็จะมาปิดท้ายโดยการเล่นในบ้านเรา ในวันที่ 2 มกราคมก็จะเจอกับทีมชาติกัมพูชาในเวลา 19:30 น.เลยครับ และนับจากวันที่ผมอัดคลิปลงในวันที่ 17 ธันวาคมนี้ ยังไม่มีการซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 เลยนะครับ ก็ต้องมารอรุ้นกันว่าเราจะได้ดูฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหนนี้หรือไม่ หรือเราจะได้มุดเว็บเถื่อนเข้าไปดูแหม่ก็ภาวนาว่าอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ เพราะตอนนี้ถ้าว่ากันตามตรงกระแสฟุตบอลไทยนั้นปีนี้ตกลงไปมากเลยครับ ก็คงหวังว่าเราจะได้ดูฟุตบอลแบบถูกลิขสิทธิ์ และไม่ต้องเป็นลุ้นเหนื่อยเหมือนตอนที่เรารอว่าจะได้ดูฟุตบอลโลกหรือไม่ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้น กระแสความสนใจการโปรโมทก็จะแย่ลงไปด้วยเลยแหละครับ เอาเป็นว่าก็ลองติดตามกันครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนหนนี้ คิดว่าชาติใดจะเป็นแชมป์และคิดว่าทีมชาติไทยจะป้องกันแชมป์นี้ได้หรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ FM Sport ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ดูบอลให้สนุก สวัสดีครับ